ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ ผมตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ด่าน All Star Tower Defense หรือด่านอะไรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ด่านศาลาพักใจครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาให้ดู map ศาลาพักใจนะครับคุณผู้ชม มันไม่ใช่หรอก วันนี้ผมจะมา อุ้ยแป๊บแป๊บแป๊บเอาท่าเต้นออกก่อน เออ แป๊บแป๊บแป๊บเออนั่นแหละ วันนี้ผมจะมาเปิด คิว แอนด์ เอ ให้ผู้คนถามกันนะครับ คุณผู้ชมถามนี่แหละ ก็ถ้าคนติดตาม เอ้ยแล้วผมจะจะมาแกะจะมาแจกอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เชื่อม Type C ด้วยนะครับ ที่เชื่อมเป็นเมาส์อะครับ ที่ผมบอกไปในด่านด่านพิฆาตอสูรอะ อืมผมจะแจกอันนั้นแบบ Type C นะ ผมจะแจกสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมนะครับ ผมจะสุ่มแจกนะครับสามสามอันนะครับ ก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมจะสุ่มได้นะครับ ใครที่ได้ก็ทักมาหาผมได้นะครับ ก็ผมมาเปิดถาม คิว แอนด์ เอ นะครับคุณผู้ชม ใครที่อยากถามอะไรก็ถามผมได้นะครับไปละจุ๊บจุ๊บเอ๊ะแต่ว่าก่อนจะไปก็เดินเล่นซะหน่อย ผมพาชมเมืองก่อน พาชมเมืองของศาลาพักใจนะ อันนี้เรามาถาม คิว แอนด์ เอ นะ ใครที่แบบอยากรู้ว่าผมเป็นใครมาจากไหนที่ไหนพ่อแม่ชื่ออะไรเนี่ย ก็ถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมโอ้ยตอนกลางคืนด้วย นี่แมปคนไทยนะครับ คนไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่แล้วตอนนี้ โอ้โหแบบสวยอยู่นะผมว่า คนอื่นเขารีวิวกันหมดละ นี่ไม่ค่อยมีคนหรอกครับ เดินไปเรื่อย กูนึกว่าหนังผี ตรงเนี้ยก็น่ากลัวเลยนึกว่าหนังผีเคอุ้ยใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นหรอกนะครับ แสงสีมืดเลย คนเต็มเลยตอนเนี้ย บอกเลย ใครที่อยากถามอะไร คิว แอนด์ เอ ผมนะครับ ก็ถามในคลิปใต้คอมเมนต์นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ถ้า ถ้าคนติดตามถึงหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ผมจะแจกผมจะเจอเตือนซ้ำถึงผมจะแจก จะแจกตัวเชื่อม Type C นะครับคุณผู้ชม ตัวเชื่อม Type C เป็นเมาส์อ่ะสาม สามรางวัลนะครับสำหรับคนที่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ไปแล้วครับ จุ๊บจุ๊บไปหาเพื่อนก่อนเจอกันครับ ไปละไปแล้วเว้ยแมว